คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม และตอนนี้ทาง Over Top Up ได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีมีรางวัลมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทหากคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 24 นะครับผมกลับมาอยู่กับ Arsenal Part ที่ 4 แล้วนะครับผมและก่อนไปรับชมไม่ลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอ 100 ไลค์เช่นเคยครับผมและขอคนละ1 Subscribe ครับพาช่องผมไปให้ถึง 20,000 Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยว part นี้นะครับผมน่าจะมีนักเตะเข้ามาเพิ่มเติมอีก 1 คนนะครับผมเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเดี๋ยวจะเป็นใครเราไปชมกันพร้อมกันเลยนะครับผมนี่ครับคุณผู้ชมผมเห็นคอมเมนต์พอดีครับอยากให้ผมซื้อแท Stegen นะครับผมก็เดี๋ยวจัดให้นะครับผมแต่ก็ต้องมีนักเตะออกไป 1 คนในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวครับว่าเราจะจบยังไงนะครับผมกับนักเตะคนนี้นะครับก็เราจะสามารถซื้อเขาได้ในราคาประมาณ 69.5 ล้านนะครับไปครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็ไปลองเจรจากันเลยดีกว่านะครับมาครับคุณผู้ชมมาอันเดเท Stegen ครับผม69 ล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขอแลกนะครับผมกับโอ้โหเอาลาย่าแลกไม่ได้ด้วยเพราะว่าเพิ่งย้ายมาไอชิบหายโอ้ยแล้วไม่เอาฮะเราจะเก็บแรมสเดลไว้ตอนแรกว่ากะจะ แลกกับลาย่าไปเลยนะครับผมแต่ก็โอเคงั้นเราเดี๋ยวซื้อแท Stegen มาก่อนแล้วเดี๋ยวลาย่าเนี่ยพอเราขายตอนไหนได้เดี๋ยวเราค่อยขายนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า เอาจริงนะแรมสเดลแม่งเหนียวกว่าเอาจริงนะถ้าตามที่ผมคิดไว้นะครับผมโอเคงั้นถ้า แลกไม่ได้งั้นเราก็ลองซื้อก่อนเลยครับงั้นยื่นไปราคาแรกครับ59 ล้านก่อนแล้วกันลองดูครับราคาแรก59 ล้านครับ เขาบอกว่าจะขอกราเบียลนะครับผมบวกอีก40 ล้านครับโอ้โห ไม่ได้นี่ครับผมงั้นผมราคาต่อไปครับผม 59.9 ล้านครับโอเคไหม เขาบอกงั้นขอ 70.6 ล้านได้ไหมเอ่ย ไม่ครับราคาสุดท้ายครับผม65 ล้านโอเคไหม ถ้าได้65 ล้านจัดไปเขาบอกงั้นขอ 69.2 ล้านละกันครับ <laughs> โอ้โถเอ้ย กะจะเอาแบบราคาแบบเต็มไม่เต็มหน่วยนี่หว่างั้นก็ ราคาสุดท้ายเลยครับผม68 ล้าน 68.9 ล้านละกันครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่งจะเอาทุกเม็ดทุกหน่วยจริงๆว่ะโอเคฮะ 68.9 68.9 ครับผมจัดไป โอ้โหไอ้นี่มันอยากเอาสเต็มไม่เต็มหน่วยเลยนะชาเบียนเดสนะเอามาจัดไปครับ โอเค 68.9 ครับ มาครับผมนะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องค่าเหนื่อยกันต่อเลยนะครับแท Stegen ครับผมเขาจะให้เป็นนักเตะคนสำคัญครับผม แต่แน่นอนนะเจ้าตัวต้องเป็น crucial อยู่แล้วครับ <laughs> พวกนี้นี่บอกเลยว่ามันเป็นนักเตะระดับโลกแล้วนะครับผมต้องการเป็นตัวจริงครับแล้วก็สัญญานี่ผมคิดว่าสัก ลองดึงไป5 ปีก่อนแล้วกันครับ แต่เขาขอ3 ปี งั้น4 ปีแล้วกัน แล้วก็ไม่ใส่ค่าฉีกสัญญาครับโอเคได้เลย แท Stegen นะครับผมขอค่าเหนื่อยอยู่ที่ 170,000 นะครับผมแล้วก็ไซน์โบนัสที่ 1.5 ล้านครับแล้วก็ clean sheet 10 นัดครับผมได้โบนัสอีก2.3 ล้านครับโอเคอันนี้ผมให้ได้นะครับผมเพราะว่าด้วย clean sheet นี่แหละฮะแม่งยากครับเราโดนยิงไม่ทุกเกมอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมไปครับโอเคฮะค่าเหนื่อย 170,000 ถือว่าไม่หนักหนาเกินไปครับผมตกลง โอเค ยินดีต้อนรับครับผมแท Stegen สู่ทางด้านของอาร์เซนอลครับ โอเคครับคุณผู้ชมดาวิดลาย่าเป็นนักเตะที่ยืมมานะครับอ๋อโอเคผมก็คิดว่าซื้อมาผมก็ไม่ได้ติดตามอาร์เซนอลในเรื่องของ goalkeeper มากเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับโอเคงั้นตอนนี้เรามีนักเตะแล้ว2คนนะครับผมก็เป็นแรมสเดลกับแท Stegen นะครับผมโอเคจัดไปครับ2คนนี้นี่แหละฮะที่จะมารักษาประตูให้ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ลาย่าครับส่งกลับเลยไหมส่งกลับเลยไหม กลับไปเลยไหมลาย่าฮะแล้วก็ในส่วนของนักเตะที่จะขายออกนะครับผมก็ใส่อยู่ใน transfer list ไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวน่าจะมีการยื่นเข้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันครับว่าจะมีนักเตะคนไหนออกกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมและทางด้านของ OSK นะครับผมยื่นซื้อซาวซ่าในราคา 500,000 นะครับราคาตัวนี้เราจะขายได้มากสุดอย่างมากก็ 550,000 นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้นี่เราจะ accept ไปเลยนะครับผมนะตกลงแล้วให้เขาไปเจรจากันเองครับผมว่าจะย้ายหรือเปล่านะครับมาครับคุณผู้ชมและนัดเปิดสนามก็มาถึงนะครับผมจะเจอกับ Nottingham Forest เลยนะครับไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันครับนัดเปิดสนามพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับ Pre-Match Report นะครับผมทางด้านของ Nottingham Forest มาในแผน 4-3-3 Holding นะครับกองหน้าเป็นอาวนิยี่ครับปีกขวาอีลังกาปีกซ้ายเป็นฮัสสันโอดอยครับผมกองกลางมีซานโตสซังกาเล่แล้วก็มังกาล่านะครับกองหลังนะครับผมมีเนียกาเต้จับคู่กับวอร์เรลครับแบ็คขวาวิลเลียมแบ็คซ้ายเป็นท็อปฟโลและโกก็ผมเป็นโอดิซี่นะครับมาในแผน counter attack นะครับผมรับลึกแล้วก็รอสวนนั่นเองครับ key attack ก็จะเป็นอันโทนี่อีแลงกานะครับและในส่วนของนักเตะของเราครับผมค่าความฟิตนี่จัดเต็มเหนียวแน่นอนครับผมนักเตะชุดใหญ่ครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่อิมเรสสเตเดียมนะครับผมบ้านของอาร์เซนอลนั่นเอง ไปฮะเตรียมตัวครับอาร์เซนอลยุคใหม่ของเราครับผมได้เวลาลุยพรีเมียร์ลีกบอกเลยว่าเกมนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน
Stay tuned, we'll have all the action for you live from London here on EA TV.
ไหลเจ้านี้จ่ายขึ้นมาบอลมาให้ที่มาเตลลี่ครับขึ้นมาดีแคนไรส์ไหลเจ้านี้บังบอลได้อยู่ครับและไหลขึ้นมาต่อบอลมาให้ที่ฟาเบเด้และจ่ายมาต่อจากนี้มาติเนลลี่ครับมาติเนลลี่ดึงมาก่อนจะตกมาจังหวะนี้มาให้ที่ฟาเบเด้และมาต่อจากนี้ดีแคนไรส์ลองทักทายหน่อยแล้วกันลูกนี้โอ้โหยิงไปติดเนียกาเต้ครับแล้วเราโคบอกเดี๋ยวกูพาขึ้นไปเองครับไอ้หนู แล้ววิ่งเร็วเหลือเกินไอ้ตัวนี้แล้วบอลไหลลงมาต่อบอลมาให้
And here's how Nottingham Forest will line up.
ที่เลวานดอฟสกี้ครับ เลวานเจ้านี้ดึงมาแล้วก็แทงช่องมาเจ้านี้โอ้โหไม่ถึงอะแต่ดิคันได้ยังตัดได้บอลมาต่อให้ที่ซาก้าครับและซาก้าเจ้านี้ขอลองปั่นหน่อยละกันลูกนี้ก็โอ้โหโอดิซี่รับไว้ได้ครับ แล้วบอลจากนี้มาติเนลลี่ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ครับและบอลมาต่อจากนี้มาที่เลวันดอฟสกี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหมาติเนลลี่โคตรขยันกันแล้วก็เรียบร้อยครับผม1ประตูของเลวานดอฟสกี้มาแล้ว โอ้โหอย่างเดือด นี่ครับผมบอลเจ้านี้มาติเนลลี่แย่งจนได้ครับผมแล้วตบมาต่อจากนี้เลวานก็บอกว่ากูโล่งเลยครับโอ้โหซัดเข้ามุมแบบนี้ก็งามๆไปครับผม มาแล้วครับประตูแรกของซีซั่นครับผม สุดยอด ขึ้นมาต่อจากนี้บอลมาให้ที่หน้าของมาติเนลลี่ และแทงมาต่อครับบอลมาให้ที่เลวานดอฟสกี้ครับ ตรงกลางมีทางด้านของซาก้าอยู่แล้วบอลอยู่ที่ตกมาซาก้าซัดลูกนี้ก็โอ้โหโอดิซี่เซฟได้ครับโอ้โห และวิลเลียมจังหวะนี้คืนมาให้ที่อีลังกาต่อมาให้ที่มังกาล่าและมาให้ที่อาโวนีจังหวะนี้ตอกส้นคืนมาให้ที่อีลังกายิงลูกนี้โอ้โหแทสเกนเซฟไว้ได้ครับสวยงาม และมาต่อจากนี้อาโวนียี่และจังหวะนี้โอ้โหอาราโคดักได้ครับ
Taking time, but not enough care on the ball.
และแทงข้ามมาเลยฮะจังหวะนี้สวยครับบอลไหลมาที่ด้านของมาติเนลลี่เอาแล้วมาติเนลลี่จังหวะนี้ขอทักทายหน่อยละกันโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห 2-0 เลยครับผมจากกาเบรียลมาติเนลลี่ โอ้โหสุดยอด
Here it is again, and it's all about
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้แทงมาดูครับมาติเนลลี่ครับวิ่งมาแล้วก็เลวานยังไม่มาสักทีก็ยิงยัดเสาแรกไปเลยครับ
They're so Could he have done better here?
โอ้โหคมกริบครับมาติเนลลี่
Be beaten at your near post like that.
สุดยอด แล้วบอลมา อยู่ที่อีแลงกาครับ
Will he be able to trouble them here?
อีแลงกาจังหวะนี้ตบคืนมาก่อนแล้วจังหวะนี้โรเบอร์สันมาดักไว้แต่บอลโอ้โหไม่ได้ครับ
The byline.
แล้วบอลอยู่ที่ฮัสซันโอดอยเปิดมาก็เสร็จเอ้าเฮีย เชีย โอ้นึกว่าแท Stegen จะกระโดดเซฟได้ครับผมเลยเฮียโดนอโวนิยี่บ่งดักแย่งก่อนไอ้เจริญ
Well, here you can see it again. It's a superb cross, just asking for
โอ้นี่ ครับบอลจังหวะนี้ดูครับอุตส่าห์ออกมาแล้วครับแต่กระโดดปัดไม่โดนแล้วเรียบร้อยเลยครับ
TV and
แล้วบอลจังหวะนี้อีแลงกามาฮะจังหวะนี้อาราโคก็ดักไว้ได้ครับ
facing Crystal
บอลมาต่อให้ที่มาติเนลลี่ครับผมจังหวะนี้ก่อนจะแทงมาต่อให้ที่บอลเบเด้ได้อยู่แล้วจังหวะนี้บอลเบเด้ดึงมาก่อนแล้วก็แทงขึ้นมาต่อจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้หลบมาต่อจังหวะนี้หลบมาจังหวะนี้แล้วก็ตบขึ้นมาจังหวะนี้ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสวยงามครับบูกโยซาก้า โอ้โหสวยงามจริงๆครับผมดึงตัวสวยเลยฮะเลวาน นี่ครับผมว่าจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้ครับดูครับพาดึงตัวมาหมดแล้วดูครับบูโยซาก้าว่างเลยครับจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหปั่นลูกนี้ก็คมๆเลยครับ
A lovely goal.
โอ้สวยงามจริง บอลมาที่หน้าของบอล
Reminder that we have more action from the Premier League coming up.
เราครับ บอลเรา จังหวะนี้ตบคืน มาต่อบอลส่งมาที่มังกาล่าครับ
It's Nottingham Forest facing Sheffield United.
มาให้ที่หน้าของอีลังกาและจังหวะนี้มาให้ที่หน้าของอาวนิยี่และเข้ากลางมาต่อจังหวะนี้โอ้โหยิงไม่ตรงครับโดมินิเกสรอดไป
Back, they've decided
ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวครับผมเอามอนเทลครับเข้ามาฮะ แทนทอฟฟาโลครับฝั่งผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับผมเอาโอเดการ์ดออกครับส่งหน้าของปาเตเข้ามาครับ แล้วบอลจากนี้อยู่ที่มอนเทลครับ มอนเทลจังหวะนี้เอาไงครับมอนเทล หลบมาได้ แล้วตบมาต่อจากนี้มาที่โอดอยยิงลูกนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเชียเอ๋ย 3-2 โดนอีกแล้ว เหลือจะเชื่อ
Well, here it is again. He goes past the marker so easily with just a drop of the shoulder.
โอ้นี่ครับ บทจะมา ง่ายเลย ครับ โอ้ตกมาแบบนี้ โล่งๆเลยครับ
And the finish is fairly simple in the end.
เรียบร้อยเลยฮะโอ้โห
That's a good...
แล้วผมขอเปลี่ยนตัวผมเอาเลวานออกส่งเชซุสเข้ามาครับ บอลมาเจอหน้าของเนกาเต้ครับ
90 minutes and Arsenal
เนกาเต้เดี๋ยวนี้แล้วโดดหน้าของฟอร์เดตัดได้ และแทงมาต่อจากนี้ครับบอลมาให้ที่กาเบรียลเชซุส
over the line. On their overall
และเชซุสเดี๋ยวนี้ยึกมาและตบมาต่อจากนี้แล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โหเซฟได้เลยครับผมโอดิซี่ และก็หมดเวลาไปครับผมโอ้โหอาร์เซนอลครับผมชนะเป็นสกอร์ 3-2 ครับ
Arsenal victorious.
เฮียปัญหาคือเราไม่ clean sheet สักทีวะ
Yeah, it was a good result.
มาดู match fact นะครับผมเกมนี้ฮะอาร์เซนอลครองบอลอยู่ที่ 40% เท่านั้นนะครับมีโอกาสยิง 9 ครั้งได้มา 3 ลูกนะครับส่งไปทั้งหมด 80 ครั้ง tackle 54 ครั้ง tackle ชนะไป 14 ครั้งนะครับผมโอ้โหฝั่งเราถือว่าจ่ายบอลกันน้อยนะครับโอเคต้องค่อยๆปรับกันไปครับเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาขอดูที่หน้าที่ของนักเตะหน่อยละกันนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะสับ อะไรตรงไหนได้บ้างนะครับนี่ฮะในส่วนของกองหน้านะครับผมจะให้เขานี่ อยู่เป็น stay central ไว้นะครับผมอยู่ตรงกลางแล้วก็การวิ่งนะครับจะให้เขาแบบว่า เน้นวิ่งแบบว่าหาช่องนะครับผมเป็นน่าจะเป็น get in behind นะครับผมและในส่วนของ Declan Rice นะครับผมจะตั้งเป็น cut passing lane นะครับผมก็คือให้ Declan Rice เนี่ยคอยดักบอลที่ฝั่งตรงข้ามจ่ายนะครับผมถ้าเราปรับเป็น default เนี่ยมันจะเป็น balance defense นะครับงั้นผมจะให้เน้นไปทางแบบว่า cut passing เลยนะครับแล้วก็ intercept เนี่ย เอาเป็น normal แล้วกันนะครับผมแล้วก็ รายการบุกนะครับผมจะให้เขา stay back while attacking นะครับผมก็คือจะให้ยืนตำแหน่งไว้นะครับผมเพื่อที่กองรับกองเขาเรียกว่าอะไรนะตำแหน่งรับเราเนี่ยจะได้แน่นขึ้นนะครับแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็อัปเดตนะครับผมตอนนี้นี่มีนักเตะนะครับผมที่กำลังเจรจาอยู่ 3 คนนะครับที่จะออกไปนะครับผมแล้วก็ซาซ่านะครับผมก็ ดีลล่มไปแล้ว1คนนะเนี่ยครับผมงงเหมือนกันนักเตะเด็กพวกนี้มันไม่ค่อยย้ายออกกันนะครับผมส่วนมากนี่มันจะไม่ยอมออกกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมครับเอาละครับคุณผู้ชมและเรามาอยู่กันในส่วนของปฏิทินนะครับเดี๋ยววันนี้นี่เราจะเตะกันให้หมดเลยนะครับ3เกมก็มีฟอเรสต์แล้วก็มีคริสตัลพาเลซแล้วก็มาจบด้วยฟูลแลมนะครับและเดี๋ยวก็ เราจะมาปิดตลาดกันนะครับผมว่าจะมีนักเตะคนไหนย้ายเข้าย้ายออกกันอีกบ้างนะครับและก็เกมถัดไปครับผมเราจะมาเจอกันกับคริสตัลพาเลซเลยนะครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Pre-Match Report นะครับผมคริสตัลพาเลซมาในแผน 4-2-3-1Y นะครับกองหน้าเป็นมาเตต้านะครับกองกลางตัวรุกนี่เพลียครับผมพักบ้างนะไม่งั้นเพลียฮะแล้วก็กองกลางตัวรับนี่มีเลอมาจับคู่กับอาดูกูเร่ครับปีกขวาโอลิเซ่ปีกซ้ายเป็นชลุปนะครับผมกองหลังเกฮีจับคู่กับแอนเดอร์สันครับแบ็คขวาแดเนียลคลายแบ็คซ้ายเป็นเปดาซ่าและโกครับผมเป็นดีเทเดอร์สันนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะมาด้วยครับโอ้ฟอร์มดีฮะ แล้วก็มาในแผน Kick and Rush นะครับผมโยนยาวนั่นเองนะครับผม Key Defense จะเป็นเกฮีครับผม Key Attack ก็จะเป็นโอลิเซ่นะครับแล้วก็นักเตะของเรานี่บอกเลยว่าชุดใหญ่เช่นเคยครับผมก็ขอแบบว่าปรับตัวไปก่อนให้มันชินกับ แผนนักเตะชุดนี้นะครับผมไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับ
This is it, a can't-miss game and a backdrop to match the special occasion.
มาครับคุณผู้ชมเตรียมตัวครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลัง ใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะ
The fans had this one circled on their calendars long ago, and now it's a matter of who will dominate on the pitch.
ครับ
Big characters on the big stage. What a prospect.
ไปครับผมเตรียมตัวให้ดีฮะ
Don't go anywhere. All the action coming up next.
ชวนลุกจังหวะนี้เอาไงครับผมนี่ฮะโดนหน้าของดิโรเลนโซเข้าครับแล้วบอลตบมาก่อนบอลมาที่มาตินโอเดกาด
It was a good start to the season.
แล้วก็ แทงขึ้นมาจังหวะนี้ครับผมดิโรเลนโซ ครับ
I don't think they're going to be overly happy with their defending, but
แล้วดิโรเลนโซ จังหวะนี้วิ่งมาก่อน จะตบมาต่อให้ที่เลวานดอฟสกี้
they look stronger at the back.
เลวานจังหวะนี้ วิ่งขึ้นมาแล้วแทงมาจังหวะนี้ครับบอลมาถึง
They'll need to improve that today, that's for sure.
ด้านของซาก้า ซาก้าดึงมาก่อนจะตบมาจังหวะนี้ให้เพื่อนไม่ได้ครับโอ้โห แล้วบอลมาต่อจากนี้ได้ครับมาตินลี่มาให้ที่ด้านของโอเดกาดยิงลูกนี้ก็โอ้โห เซฟได้ครับผมรอดตัวไปครับทางด้านของคริสตัลพาเลซครับบอลมาที่ดิแคนไรท์ตกมาต่อจากนี้มาที่เฟเดริโกวาเวเด้ยิงลูกนี้ก็โอ้โห ข้ามคานแล้วจังหวะนี้อาราโคมันดักไว้ได้ดิโรเลนโซครับบอลมาที่ด้านของซาก้า แล้วซาก้าบอกจังหวะนี้ฮะวิ่งเลยแล้วก็แทงมาต่อบอลมาที่โรเบิร์ตจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้เรียบร้อยครับผม1-0นะอาร์เซนอลขึ้นนำอีกแล้วครับผมแล้วก็เป็นเลวานเจ้าเก่าครับผมโอ้โหยิงอีกแล้วครับผมอย่างเท่ นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ซาก้าแทงมาเลยครับเลวานวิ่งขึ้นมาจังหวะนี้ครับเหลือมี2ตัวบังก็ไม่สนครับผมยิงไปเลยฮะ บอลมาต่อให้ที่ด้านของโอเดกาดครับ มาให้ที่ด้านดิแคนไรท์ต่อมาจากนี้มาติเนลลี่และลงมาต่อจากนี้แอนดรูโรเบอร์สันครับโรเบอร์สันตบคืนมาบอลมาให้ที่มาติเนลลี่แล้วมาต่อเลวานดอฟสกี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห คนเดียว2ลูกครับผมเลวาน โอ้โหเป็นไงเลวานตีลังกาเอาเรื่อง เนี่ยผมบอลจังหวะนี้โรเบอร์สันครับผมตบมาให้ที่มาติเนลลี่แล้วมาที่นั่นของเลวานนะจังหวะนี้โอ้แล้วยิงลอดดากไปเลยยี่โคตรโหด
And he was never going to miss that.
นี่ครับผม ดูอีกทีครับยิงลอดไปเลยครับโอ้โหคมกริบ บอลจากนี้เกเฮียเปิดมาก็ดีแคนไรครับผมมงไว้ได้แต่บอลมาเข้าทางหน้าของเรอมาต่อที่ชลุปมาให้ที่ด้านของมาเตต้ายิงไกลลูกนี้ก็โอ้โหแท Stegen ครับผมเซฟไว้ได้ครับ บอลมาที่มาเตต้าครับ แล้วเจ้านี้จะตัดไม่ได้บอลมาต่อให้ที่เพลียม้วนมาก่อนเจ้านี้แล้วก็แทงมาให้เพื่อนแล้วเจ้านี้ยิงโดนยิงอีกแล้วกูว่าแล้ว ไอ้เอ้ยโดนตลอดเลย
Well, just look at how
โอ้นี่ฮะปัญหาคือ
but I have to
มันก็ยังกองหลังก็ยังพลาดอยู่ครับ
he looked really assured there.
โอ้ยังไม่ได้ครับ บอลมาที่มาร์ติเนลลี่ครับตอนนี้มาร์ติเนลลี่ม้วนมาฮะ แล้วเดินมาต่อจังหวะนี้เดินมาย่อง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 มาเอาแล้วจังหวะนี้ย่องย่องมาแบบนี้แล้วก็ยิงโอ้โห ดีเดนสันเซฟได้ครับรอดไปเฉย แล้วก็ซาก้าลองเปิดอีกทีครับผมจังหวะนี้มีตัวโขกอยู่ก็โอ้โหแต่เป็นเลวานครับผมวิ่งมาจากอากาศแล้วรอดไปครับ เอาแล้วบอลจากนี้ดูกูเล่มาไงฮะไปไงมาไงแล้วจังหวะนี้ได้แล้วไหมโอ้โหเกือบไปครับ แล้วบอลนี้ยิงอีกทีก็โอ้โหแท Stegen เซฟได้ไอ้เหี้ยโดนกดหนักอยู่เนี่ยโอเปเด้จังหวะนี้เอาไงฮะพาม้วนก่อนพาม้วนก่อนจังหวะนี้ไม่ได้ครับขึ้นมาบอลมาที่ดิแคนไรครับไหลมาต่อให้ที่โรเบอร์สัน คืนมาก่อนเลยครับค่อยๆไป แล้วมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาให้ที่ด้านของแอนดรูโรเบอร์สันครับโรเบอร์สันเดี๋ยวนี้มาแล้วก็ตบมาต่อจังหวะนี้เลยวันยิงลูกนี้ก็โอ้โห โอ้ยดีเทนสันเซฟได้อีกแล้วครับ แล้วผมแล้วมาเตลี่เปิดมาจังหวะนี้มีตัวโขกรออยู่ลูกนี้ก็เซฟได้อีกครับโอ้โหอย่างเดือด แล้วเปิดมาอีกทีจังหวะนี้โขกอีกทีลูกนี้ก็โอ้โห ไปชนเสานอก
The defender did just
แล้วมันเป็นการเปลี่ยนตัวผมฝั่งตรงข้ามเอามาเตต้าออกครับผมส่งหน้าของเอดูอาร์เข้ามาครับ แล้วดูไปเล่ม้วนมาจังหวะนี้ก็โดนตัดไปครับเอาฮะแล้วบอลมาต่อให้ที่เลวานดอฟสกี้ เลวานจังหวะนี้จ่ายลงมาก่อนเลยครับบอลมาให้ที่ซาก้าและขึ้นมาต่อจังหวะนี้ได้อยู่ฮะมาติเนลลี่แล้วมาติเนลลี่บอกกูมาแล้วจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห 3-1 เลยครับ โอ้โหเป็นไงฮะจ่ายบอลกันอย่างสวยงามครับ นี่ผมว่าจังหวะนี้มาติเนลลี่ครับผมวิ่งหลุดมาได้ครับโอ้โหแล้วก็ซัดเสาแรกโชว์ไปอีกทีครับ
Bit of time to
ผมเนี่ยมาติเนลลี่อ่ะเอาเรื่องเลยครับ
goal.
โอ้โหสุดจัด แล้วบอลจากนี้ซาก้าตัดได้เฉยเลยครับบอลมาให้ที่ดิแคนไรครับขึ้นมาต่อจากนี้มาที่อาราโคแล้วอาราโคจ่ายมาต่อให้ที่มาติเนลลี่ครับมาที่บาบาเด้แล้วก็แทงมาต่อจากนี้ฮะมาที่โรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้โอ้โหดีนเซฟได้อีกแล้ว แล้วบอลเปิดมาจากนี้ก็เสร็จสิครับผม บอลมาต่อให้ที่บูโยซาก้าครับ ซาก้าจากนี้เห็นนะแล้วบอลมาต่อให้ที่ได้ของโอเดกาดมาให้ที่มาติเนลลี่จากนี้ลองยิงเลยละกันลูกนี้ก็โอ้โห โอ้โห 4-1 ครับผมมาติเนลลี่ เอาอีกแล้วครับผมโอ้โหอย่างเดือดครับ
Well, here it is again.
โอ้โหนี่ครับบอลจุดนี้จ่ายมาถึงมาติเนลลี่แล้วดูว่าผมพี่แกไซก้อยเลยครับ
From a top-class player.
โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกว่ะ โคตรโหด
Well, he knows his team haven't been good enough in this game.
แล้วผมขอเปลี่ยนตัวผมเอาเลวานออกครับส่งเชซุสเข้ามาครับ โอเดกาดไหลลงมาต่อบอลมาที่ดิรอนโซแล้วแทงมาต่ออย่างนี้ครับมาที่ซาก้าแล้วซาก้าจะไม่ตบมาโอ้โหตบผิดตัวครับเอาใหม่ แล้วบอลไหลมาต่ออย่างนี้ดิรอนโซอย่างนี้เปิดเข้ามาต่อโอ้โหไม่ได้ครับแล้วบอลหม่งมาต่อจากนี้มาที่มาติเนลลี่จะยิงโอ้โหไม่ได้ โอ้เป็นไงแฮตทริกไปแล้วครับผมมาติเนลลี่ ดีแคนไรท์คืนมาดิรอนโซครับและลงมาต่อจากนี้มาที่บูโยซาก้า และซาก้าจากนี้มองเพื่อนเลยครับมองเพื่อนมีใครวิ่งมองเพื่อนแล้วก็แทงมาต่อโอเดกาดครับ และขึ้นมาต่ออย่างนี้สวยครับและบอลมาที่มาติเนลลี่ดึงมาแล้วจ่ายขึ้นมาต่อจากนี้มาที่วาเวเด้ยิงก็เรียบร้อยเลยครับผม 5-1 ครับ โอ้โหไหลๆครับผมบอกเลยไหลๆ
Well, here's the replay.
นี่ครับผมการดึงตัวของมาติเนลลี่ดูครับทำให้ช่องของบาเวเด้โล่งเลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆฮะ
What a good goal that is.
สุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง และก็หมดเวลาครับผม โอ้โหอาร์เซนอลครับผมชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์5-1ครับผม
What did you make of it all?
โอ้โหเกือบ clean sheet ได้อะ
Well, Derek, as we've seen, they're a good team.
สุด ยอดครับผมทีมนี้ match fact นะครับผมอาร์เซนอลครับครองบอลเท่ากับคริสตัลพาเลซที่ 50% นะครับผมมีโอกาสยิงทั้งหมด 17 ครั้งได้มา 5 ลูกครับส่งสำเร็จ 105 ครั้ง tackle 51 ครั้งชนะไป 7 ครั้งนะครับ intercept ไปทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะครับผมก็ยังเหลือแค่ลูกยิงนะถ้าเรายิงคมๆกว่านี้ก็น่าจะได้ประตูเยอะกว่านี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมและทางด้านของเอเวอร์ตันครับยื่นซื้อเซดริกมาในราคา 2,250,000 นะครับเราสามารถขายได้ถึงอย่างมากก็2.4 ล้านนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปเจรจากันสักหน่อยละกันนะครับมาครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมขอขายเกินราคานิดนึงแล้วกันครับเป็น 2,450,000 แล้วกันครับผมโอเคไหม โอเคได้เลยไม่มีปัญหาครับโอ้โหเอเวอร์ตันมันมีตังค์อยู่แล้ว กงราคา 50,000 ก็เอาอะจังหวะนี้ และต่อไปครับผมชนะเวสต์แฮมครับยื่นซื้อเอลนินี่มาในราคา 3,950,000 นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจรจากันดีกว่านะครับผมว่าจะ ขายเขาได้เพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับผมว่าน่าจะได้สัก4 ล้าน 1นะเอาจริงอะไม่แน่นะไปเดี๋ยวลองไปเจรจาดูครับมาครับคุณผู้ชมเอลนินี่ครับผมขอสัก4 ล้าน 1แล้วกันนะ4,150,000แล้วกันอะโอเคไหม โอเคไหมจัดไปป่ะ โอเคไม่มีปัญหาครับ ดีอย่างนี้ต้องอย่างนี้สิเดวิดมอยจัดไปอิ่มๆแล้วก็ผมแล้วก็ไปแล้วหนึ่งคนครับผมเอลนินี่นะครับ เอาละมีนักเตะเข้าก็ต้องมีนักเตะออกครับผมคนไหนที่อายุเยอะแล้วนะครับผมก็ ต้องย้ายออกไปนะครับ แล้วก็ผมแล้วก็ย้ายไปอีกหนึ่งคนครับผมเซดริกครับ ไว้เจอกันนะฮะ ส่วนมากนักเตะย้ายไปก็จะเป็นนักเตะอายุเยอะๆทั้งนั้นเลยฮะพวกเด็กๆไม่ยอมย้ายกันครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาละครับคุณผู้ชมและทางด้านของลิเวอร์พูลครับผมยื่นโคนาเต้นะครับผมมาแลกกับทางด้านของ วิลเลียมซาลิบานะครับเดี๋ยวผมจะไปแกล้งซะหน่อยเดี๋ยวผมจะลองเอาไปยื่นแล้วขอฟานไดมาเลยมาดูดิว่าจะได้หรือเปล่าไปครับลองดูครับมาครับคุณผู้ชมขออนุญาตครับแกล้งลิเวอร์พูลหน่อยละกันนะครับผม นี่ฮะขอเป็นทางด้านของเวอร์จิลฟานไดได้ไหมนะครับ กูแกล้งแม่งเลยเหี้ยเผื่อโชคดีอะขอเป็นฟานไดได้ไหมล่ะนี่เป็นไงไม่ได้เธอเอ๋ย นึกว่าจะได้ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมและเกมเจอกับฟูลแลมครับเดี๋ยวผมขออนุญาต simulate match ไปเลยละกันนะครับผมมาครับคุณผู้ชมและผมจะใช้ทีมสำรองในการซิมแมตช์ไปเลยนะครับผมพร้อมแล้วก็ 3 2 1 let's go อาร์เซนอลครับผมชนะด้วยสกอร์1-0ครับผมจากกราเบียลนะครับผมโอ้โหเอากองหลังมาทำประตูให้ครับสุดยอดจริงๆเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เหลืออีก10ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับเดี๋ยวผมไว้มาปิดตลาดกัน part หน้าละกันนะครับผมนะจะได้มีเวลาอีกสัก10ชั่วโมงให้คุณผู้ชมมาเลือกว่าอยากจะได้ใครครับตอนนี้เรามีงบอยู่70ล้านสุดท้ายนะครับผมนะอยากดูใครอีกก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไว้ถ้ามันโอเคฮะเห็นสมควรด้วยเดี๋ยวจะซื้อมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับคุณผู้ชมโอเคฮะก็ก่อนที่จะจากกันไปก็ผมฝากครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ